ลีน่าฉะแหลก
ซุปเปอร์สตาร์ช่อง 7ซุปตาร์แม่ยานแตงโม
แตงโมเน่าอีแตงเน่า
<laughs> ล่าสุดส
ออกมาตอแหล
งสารนะเขาบอกเขาเป็นโรคนอนไม่หลับอาจารย์
นอนไม่หลับเพราะว่ามันเอากับผัวมันล่อกับผัวมันทั้งคืนไม่ได้ดับไม่ได้นอนแล้วเสร็จแล้วมันไปกองถ่ายนะมันก็ไปสายจะคิดดูซิว่ากองถ่ายก็นัดนะมันไปนัดกองถ่ายนะบ่ายแต่ว่าตอนบ่ายโมงตอนเที่ยงมันไปเดินช้อปปิ้งกับไอโตโน่ที่สยามพารากอน
เหรอ ฮะ มาถึงปิดท้ายอาจารย์เมื่อกี้พูดถึง20 ล้านนะธรรมดาไปคนนี้รายได้ต่อปี50 ล้าน ยุ้ย รจนาอาจารย์เป็นนางแบบต้องบอกว่าเริ่มต้นจากการเข้ากรุงเทพแล้วคือการศึกษาจบแค่ป.4 ป.6 เลยมั้งอาจารย์แล้วก็มาล้างจานปรากฏไปเข้าตากรรมการเป็นนางแบบเพียงชั่วข้ามคืนนะฮะแล้วก็ได้ไปเดินแบบเมืองนอกตั้งแต่อายุยังวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะและที่สำคัญลงนิตยสาร Vogue ด้วยแล้วก็ได้ไปเล่นหนังกับบรูซวิลลิสจารย์เรื่อง The Fifth Element และเขาบอกรายได้ต่อปีนะ50 ล้านแต่ล่าสุดเห็นบอกว่าแต่งตัวมอมแมมเหมือนแบบเป็นผู้หญิงเร่ร่อนประมาณนั้นแหละก็มีเข้าข่ายว่าติดยาสรุปว่าเป็นนางแบบ
มันตอแหลมันเป็นเกียรติจากนักการเมืองมันชั่ว
ครับ
นะอีนางที่เป็นว่าเป็นประธานมูลนิธิตอนนี้เป็นรัฐมนตรีไปแล้วนะมันอยากดังเขาเธอไม่ไปถามนักข่าวอาชญากรรมเนี่ยเขาบอกว่าเมียชี้ผัวจับ
อ๋อ อ๋อ
ผัวมันนะเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมันก็ไปสั่งตำรวจในกรุงเทพทั้งหมดเลยถ้ามีเคสของผู้หญิงนะมึงรีบโทรบอกกูกูจะสั่งให้เมียกูเนี่ยแล้วมึงกักตัวเขาไว้กูจะสั่งเมียกูไปทำข่าวเพราะว่าเมียกูเป็นรัฐมนตรี
อ๋อ อ๋อเหมือนจะสร้างเครดิต สร้างเครดิต
ถูกต้องสร้างภาพ
อ๋อ
ลีน่าฉะแหลก